สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง อ่าไม่เจอกันสักทีวันนี้ก็เจอกันหน่อย <laughs> ได้คุยกันนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่ะปู่เยี่ยมพารวยก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วครับ งานเยอะซะเหลือเกิน จะไปนู่นไปนี่ไปหาข้อมูลทางอื่นแล้วไม่มีนะครับผม ก็ต้องอาศัยการ ทำเลขนะครับผม ทำจากสูตร คิดค้นสูตรไหนก็ทำให้ดูให้ชมไปล่ะครับ อ่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่เลขสอดแนมอยู่แล้วครับผม อ่าเรามาตามเลขสอดแนมแนมกันอีกนะครับผม เลขสอดแนมนะฮะ ต่างจากเมื่อเช้านี้นะครับผม เลขสอดแนมชุดนี้ก็เข้าดีเหมือนกันนะครับผมจับง่ายเข้าดี ใช้หลักสิบทำหลักสิบหน่วยกับหลักสิบ อ่าบนกับหลักสิบล่างนะครับผม แยกสีให้ทำอ้าวทำแบบไหนมาตามกันเลยครับผม ไม่เสียเวลานะครับผมไม่เสียเวลา ขออนุญาต หมุนทางกล้องซะหน่อยนะครับผม หมุนทางกล้องซะหน่อย หกอ้าว อ่าชัดไหมครับชัดไหมชัดไหมปิดไว้ซะหน่อย เดี๋ยวจะเลอะสายหูสายตานะครับ แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดเลขบนนะครับ แล้วก็เลขล่างสามหกนะครับผมเอาดูสอนชี้นะครับผมตามที่สอน ตามที่สอนเลยนะครับผม ใช้หลักสิบนะครับเขียนไว้แล้วนี่หลักสิบแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดหลักสิบคือหกแล้วครับ ตามลูกศรมา อ่าได้หกมาเขียนยังไงครับเขียนหกเลยหกเก้าสองแล้วครับผม หกบวกสามเป็นเก้าแล้วครับหกบวกสามอีกทีหนึ่งก็ได้สิบสองแล้วครับเรียกว่ารหัสสามหกเก้า อ่าหกก็เดินมาที่เก้าแล้วก็เดินมาที่สองเขียนลงมาเลยนะขีดไว้แบ่งไว้ เอาเลขแทนกันนะครับมาแทนหกนี่เขียนลงไปเลยหนึ่งเป็นเลขแทนกันนะครับผมหนึ่งนี่ หนึ่งแทนหกสี่แทนเก้าเจ็ดแทนสองนะครับผม อันนี้หลัก สิบบนได้แล้วนะฮะห้องแรกห้องที่สองมาดูสามหกครับเอาหลักสิบล่าง ตั้งเลขสามแล้วครับสามหกเก้าเหมือนเดิมแล้วครับ สามหกเก้านะครับเป็นเลขรหัสนะครับผม <laughs> รหัสสามหกเก้า ตรงตัวเลยนะครับนะเลขแทนกันก็คือแปดหนึ่งสี่นะฮะเขียนตรงกันเลยสามแทนแปดแทนสามหนึ่งแทนหกสี่แทนเก้า อ้าวเราจะมาสังเกตเห็นว่าเลขสองตัวเลขสองกลุ่มเนี่ย เหมือนกันที่หกหนึ่งเก้าสี่ครับสองเจ็ดกับสามแปดไม่เหมือนกันนะครับผม อ่าทีนี้มันเหมือนกันเนี่ยเราเอายังไงนะครับผม เอาเราวงส่วนที่เหมือนกันไว้ บังเอิญมันเหมือนกันนะครับผม เราไขว้กันนะจับไขว้กันหกสี่กับเก้าหนึ่งนะครับนี่ปู่เยี่ยมเขียนไว้แล้วหกสี่กับเก้าหนึ่ง ทางด้านนี้นะครับผม ก็หกสี่กับเก้าหนึ่งเหมือนกัน ก็เป็นหกเก้ากับสี่หนึ่งนะครับ หกเก้านี่หรือสี่หนึ่งนะฮะ ได้เลขแค่สี่ตัว สี่ตัวจะเข้าไหมชอบตัวไหน โหมันก็มีแค่ กี่ตัวละเนี่ยสองตัวปู่เยี่ยมชอบที่หกสี่กับเก้าหนึ่งกันแล้วกันนะครับผม จะมาไหมจะมาไหม ทิ้งท้ายปีหกสี่ออกหกสี่ไปเลย นะครับเก้าหนึ่งกับหกเก้ากับสี่หนึ่งก็อย่าทิ้งนะครับ เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้อ่ะมันถูกไหมล่ะครับผม ทวนให้ได้ไหมทวนให้ได้ไหมทวนได้ครับเขียนไว้แล้วทวนไม่ยากทวนไม่ยาก ทวนไม่ยากเปิดให้ดูไปเลยเอาปิดฝั่งนี้ไว้เดี๋ยวมันจะเลอะสายหูสายตานะครับผม เรามาดูหกสามเก้าสองสามห้านะครับเลขล่างออกแปดสามมันจะเข้าไหมนะครับผม หลักสิบที่สามแล้วครับสามหกเก้าเขียนลงมาเลย เลขแทนกันคือแปดแทนสามฮะหนึ่งแทนหกสี่แทนเก้าเขียนต่อกันมา แล้วก็จับคู่กันนะครับผมเอาเลขล่างออกที่แปดสามเรามาตั้งหลักแปดแล้วครับ เลขสองกลุ่มนี้นะฮะเนื่องจากสามกับแปดเป็นเลขแทนกันนะฮะพอตั้งออกมาเลขก็จะเหมือนกันนะครับ แปดสามหนึ่งหกสี่เก้านะฮะแต่สลับขั้วสลับ ต้นกับท้ายกันเท่านั้นเองนะครับผม อ่าเอาตรงไหนเอาตรงไหน เอาตรงนี้เอาตรงนี้ สามสามหกแปดหนึ่งนี่นะสามหกแปดหนึ่งเอาทางนี้ แปดหกหกแปดนี่นะนี่นะนี่นะ แล้วก็หนึ่งสามสามหนึ่งนะครับผม ผลปรากฏว่าเลขออก หกแปดแล้วครับนี่ออกหกแปดนี่หกแปดตรงๆนะครับผม หกแปดสามหนึ่ง เลขล่างมาออกสามหกนะครับผมอ้าวมาได้ทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้นะครับนี่เลขมันตรงกันนะครับนี่ อันนี้คือเลขผลลัพธ์ที่จับคู่กันแล้วนะครับ หกแปดสามหนึ่งไขว้กันเสียไขว้กันเสียนะครับผม ได้มาอย่างนี้นะ เอางวดอื่นเป็นยังไงทวนให้ดูได้ไหม งวดอื่นๆก็ทวนให้ดูได้ครับผม อ่าเรามาดูงวดเจ็ดหกหนึ่งออกห้าแปดไหมนะครับผม เอาที่หกละครับเอาที่หกเอาที่หกหลักสิบศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งตั้งที่หกตามสอนนะครับ หกเก้าสองนะ เอาหนึ่งมาจากไหนหนึ่งก็แทนหกนั่นเองเป็นตัวเลขแทนหกนะครับผม ขีดให้หน่อยขีดให้หน่อยอ่าถึงจะเข้าใจ หกหนึ่งเก้าสี่สองเจ็ดนะครับหนึ่งสี่เจ็ดหกเก้าสองหนึ่งสี่เจ็ดนะครับเอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้เขียนด้วยสีแดงนะครับผม หลักห้าห้าแปดหนึ่ง ได้ศูนย์สามหกแล้วครับ เพราะว่าศูนย์ก็แทนห้าแปดก็แทนสามสามก็แทนแปดหกก็แทนหนึ่งเขียนลงไป มีเหมือนกันไหมมีเหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะครับ ไปคนละที่เลย อ่าอันนี้ผมจับเลขล่างนะครับผม ห้าศูนย์แปดสามนี่จับตรงนี้จับตรงนี้นะครับผม เราก็ได้เลขห้าสามแปดศูนย์แปดสามห้าศูนย์นะครับผม รู้สึกงวดนี้จะเข้า แปดสอง ไม่เข้านะ เข้าห้าสามนะฮะเข้าห้าแปดนะครับนี่นี่ นี่เข้าตรงนี้ห้าแปดนี่ห้าแปด แทนที่เข้าห้าสามไม่เข้านะครับมาเข้าห้าแปดอย่างนี้ก็มี อ่าถือว่าผ่านนะครับเข้าถือว่าผ่านเอางวดต่อไป ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดนะครับผม ทางนี้ก็แปดสองห้านะก็ได้ห้าแปดหนึ่ง แทนกันก็ศูนย์ก็แทนห้าสามแทนแปดหกแทนหนึ่ง ทางนี้ก็ได้ แปด แปดแปดแปดเขียนผิดหรือเปล่าครับอ่าผิดนะครับผม หลักแปดก็ต้องตั้งแปดอันนี้ไปตั้งสองผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้วอ่าตั้งใหม่ตั้งใหม่ แปด แปดหนึ่งสี่ สาม หก เก้า แปดหนึ่งสี่สามหกเก้าแปดสามหนึ่งหก ห้าศูนย์อ่ามาตรงกันแปดสามหนึ่งหกนะครับผม แปดสามหนึ่งหกอ่ามาตรงกันตรงนี้นะครับแปดสามหนึ่งหก อ่าเลขออกตัวไหนครับผม ออกที่สามห้านะครับห้าเปลี่ยนแล้วมาออกสามห้านี่นี่ มาออกไขว้กันตรงนี้นะครับนี่นี่ ห้าสาม นี่ห้าสามแปดศูนย์ ห้าสามแปดศูนย์ ทางนี้แปดสามหนึ่งหกอ่าเลขล่างมาออกแปดสามนะครับ อ่าแปดหกหนึ่งสามอันนี้ต้องเป็นแปดหกหนึ่งสามนะครับ แปดหกหนึ่งสามเอาผิดก็แล้วกันนะเขียนผิด แปดหกหนึ่งสาม ห้าสามแปดศูนย์ ผลปรากฏว่าเลขมาออกห้าสามแปดศูนย์นะครับผม สามห้านะครับกับแปดสามนี่ สามห้ากับแปดสาม อ่าไขว้กันอยู่นะครับผม มีทั้งสองชุด ก็ประมาณนี้นะครับผม รู้สึกว่ามันเข้านะอ้าวงวดนี้งวดนี้ ตัวเลขมาชนกันที่หนึ่งหกเก้าสี่นะครับ หกหนึ่งเก้าสี่ สามแปดกับสองเจ็ด ปู่เยี่ยมไม่ไม่ไม่ประกบเลยนะครับผมมาประกบที่เก้าหนึ่งนะฮะ ถ้าอีกตัวที่ อีกตัวก็มีสามหนึ่งแล้วครับ ประมาณนั้น อ่ะเอาหกสี่เก้าหนึ่งก็แล้วกันนะครับสวย หกสี่เก้าหนึ่งสวยหกสี่เก้าหนึ่งสวย นี่นะนี่นะ หกสี่เก้าหนึ่ง หกเก้าสี่หนึ่งอ่าได้สี่ตัวเท่านี้นะครับผม ในชุดนี้นะครับผม ปู่เยี่ยมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตาม ช่องปู่เยี่ยมพารวย นะครับ อืมติดตามกันไปยาวๆเลยนะครับผมปู่เยี่ยมก็พยายาม อืมคิดค้นขีดเขียนป้ายนะครับก็ไปเจอตัวเลข อืม ว่าจะลงให้ตั้งแต่งวดที่แล้วนะก็ไม่ลง เพราะว่า คิดว่าเลขสั้นๆมันคงจะ หนีไปเร็วๆนะครับผม มันก็ยังเข้าอยู่นะครับเดินดีอยู่นะครับผมได้เลขน้อยชุด อ่ะก็ตามกันต่อแล้วครับผม ในชุดนี้นะครับผม สำหรับชุดหมากล้อมก็ เป็นงวดแรกนะครับผมที่ หนีลงห้องล่างนะฮะทั้งสามตัวเลย แต่ยังดีเลขล่างก็ยังอยู่ห้องบนอยู่ นะครับผมผิดกันได้ครับผิดกันได้ไม่เป็นไร ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม เอาอำลาพาจากกันเท่านี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ชมท้องทุ่ง ตอนเย็นๆกันหน่อย ก็มีแค่นี้แหละครับผม เหลือแต่ตอสั่งเท่าเฝ้าท้องทุ่งข้าวคงมุ่ง สู่ยุ้งฉางวางโรงสี เลี้ยงผู้คนอิ่มมานานถึงหมื่นปี ทุกชีวีอยู่ด้วยข้าว ของชาวนาอ้าวมีที่จบจนได้นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม